เลขมงคลเดือนตุลา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel สื่ออิสระ สำหรับเดือนตุลานะครับ มีเลขมงคลเยอะเลยนะครับ วันนี้แอดก็จะนำมาฝากนะครับ สำหรับวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ เป็นวันที่พ่อหลวงรอเก้าของเรานะครับ ได้จากไปนะครับ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ เป็นวันที่สมเด็จย่าของเราก็ได้จากไปนะครับ ในเดือนตุลานี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะเลขมงคลนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมก็เช่นเดียวกันครับ ครับสำหรับเลขมงคลนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะออกบ่อยเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามนะครับก็นะครับ เอาไว้เสี่ยงโชคกันเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ